Xiaomi Walking Pad ลู่เดินไฟฟ้าจาก Xiaomi รุ่น เอ หนึ่ง Pro ตอนที่สอง มาดูของในกล่องและวิธีการเชื่อมต่อและตั้งค่าผ่านแอป Mi Home กันค่ะ มาเริ่มกันที่แกะกล่องกันนะคะ
เริ่มกันนะคะ
พอเปิดกล่องมาเนี่ย เราก็จะเห็นวิธีการแกะกล่องแบบนี้นะคะ อันดับแรกก็เปิดกล่องออกมา อันดับสองก็คว่ำ แล้วก็ยกกล่องขึ้น จากนั้นเราก็แกะออกจากซองพลาสติกค่ะ มาแกะกันเลย
เล่นอันที่หนึ่ง
แล้วนี่ก็เป็นของทั้งหมดที่อยู่ในกล่องนะคะ ก็จะมีตัวรีโมท ถ่าน แล้วก็สายคล้องข้อมือ มีน้ำยาหล่อลื่น ไขควง แล้วก็สายไฟหัวแบบปลั๊กจีนนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็มาดูวิธีการเชื่อมต่อและตั้งค่าผ่านแอป Mi Home กันค่ะ มาเปิดเครื่องกันเลย ขั้นตอนนี้นะคะจะต้องใช้ Wi-Fi แล้วก็ขอแนะนำว่าให้ทำใกล้ๆกับเราเตอร์นะคะ เปิดแอป Mi Home ในมือถือขึ้นมากันนะคะ กดบวก ค้นหาคำว่า Mi Walking Pad ตามในคลิปเลยนะ พอเจอแล้วก็กดเลย พอถึงหน้าจอนี้มันก็จะให้เรากดที่ปุ่มที่ด้านข้างค้างไว้สามวินะคะ พอกดค้างจนได้ยินเสียงติ๊ก ก็ติ๊กถูก กด next แล้วก็ใส่ข้อมูล Wi-Fi ของเรานะ เรียบร้อย ปกติแล้วอุปกรณ์ต่างๆของ Xiaomi เนี่ย ถ้าเราเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ก็จะใช้ได้เลยค่ะ แต่เครื่องนี้เนี่ยมันจะมีขั้นตอนมากขึ้นอีกสองขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกอะก็คือเขาจะให้เราตั้งค่าทั่วไปเกี่ยวกับตัวเราค่ะ เช่นเพศ อายุ ส่วนสูง แล้วก็น้ำหนัก ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยจะมีให้เลือกตั้งแต่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลนะคะ ขั้นต่อมาเขาก็จะให้เราเดินย่ำที่ตัวเครื่องไปสักพักก่อน จนกระทั่งแถบเขียวๆด้านล่างเนี่ยวิ่งจนถึงขวาสุดนะคะ ถึงจะเริ่มการใช้งานทั่วไปแล้วก็ตั้งค่าต่างๆได้ค่ะ พอเห็นหน้าจอเขียวๆแบบนี้แปลว่าเราติดตั้งเบื้องต้นเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ขั้นต่อมาก็มาตั้งค่าต่างๆของตัวเครื่องนี้กันนะคะ ค่าที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมีตั้งโกหรือเป้าหมายของเราได้ค่ะ ว่าเราจะวิ่งระยะเวลาเท่าไหร่หรือกี่กิโลหรือกี่แคลเป็นต้นนะคะ แล้วก็ค่าต่อมาที่สำคัญมากๆเลยก็คือที่เมนู Preference ค่ะ ที่นี่เนี่ยเราจะตั้งค่าความเร็วสูงสุดของเครื่องได้จาก สาม เป็น หก นะคะ ถ้าเราไม่ตั้งค่าตรงนี้ความเร็วสูงสุดของตัวเครื่องอ่ะมันจะได้อยู่ที่แค่ สาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าถ้ามาตั้งตรงนี้แล้วอะค่ะ มันก็จะเพิ่มขึ้นได้เป็น หก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็เราสามารถตั้งความเร็วเริ่มต้นของ Manual Mode ได้ แล้วก็วิธีการเริ่มและสิ้นสุดการทำงานของเครื่องของ Manual Mode ค่ะ ว่าจะให้เริ่มโดยการกดปุ่มที่รีโมท หรือจะเลือกแบบโหมดอัจฉริยะนะคะ ก็คือถ้าเราเดินที่ด้านหน้าของเครื่องอะค่ะ มันก็จะเริ่มทำงาน แล้วก็ถ้าเราเดินที่ด้านหลังของเครื่อง เครื่องก็จะหยุดนะคะ การตั้งค่าต่างๆที่จำเป็นก่อนจะใช้งานลู่เดินไฟฟ้าเครื่องนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มีคำถามตรงไหนทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย เรามีคลิปสาธิตวิธีการใช้งานลู่เดินตัวนี้ด้วยนะ สามารถกดดูได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย